ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมารีวิวเซ็ตคอลเลคชันใหม่นะคะ สวยมากถูกใจชอบที่สุด love มากนะคะ สีชมพูนีออนนี่หายากมากนะคะ ก่อนอื่นนะคะแนนขอแนะนำก่อนนะคะ ที่พูดในคลิปนี้ชื่อแนนนะคะ สัดส่วนในสูง 161 น้ำหนัก 50 กิโลนะคะ อก 31 นิ้ว ใต้รอบอก 27 นิ้ว เอวคอด 25 สะโพก 36 ใส่ไซส์ S รุ่นนี้กระชับพอดีเลยนะคะ ที่จริง M เนี่ยก็ลองแล้วก็ใส่ได้นะคะ แต่ด้วยส่วนตัวชอบใส่ที่มันรัดกระชับมากๆแนนก็เลยเอาไซส์ S มาใส่ แต่ที่จริง M แนนก็ใส่ได้แบบไม่หลวมนะคะ เพราะว่าแนนมี ก้นแล้วก็สะโพกนิดนึงนะคะ โอเคแนนขอรีวิวเป็นบาร์ก่อนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะดูรีวิวสินค้าใกล้ๆนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ทาง IGTV นะคะแนนรีวิวแบบเห็นสินค้าชัดๆแล้วนะคะอ่ะโอเค ที่แนนใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเส้นสีชมพู two-tone นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็น มันจะเป็นสีชมพูอ่อนด้านบนนะคะ แล้วก็ไล่สีเข้มลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้คือไซส์ S นะคะ บรามีฟองน้ำเรียบร้อยแล้ว สามารถถอดเข้าออกได้ อันนี้แน่นอก 31 ใต้รอบอก 27 นิ้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองยืดให้ดูนะ เห็นนะ ก็จะยืดออกได้อีกประมาณ 28 นะคะ ประมาณนี้ ใส่กระชับนะคะ สามารถใส่วิ่งใส่กระโดดได้ เป็นกางเกงทรงเอวสูง อันนี้นะสูง 161 ขาก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เย็บเป้ารูปวงรีผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางมาก ใส่กระชับยืดได้นะคะ แต่กางเกงรุ่นนี้มันจะมี เย็บตะเข็บตรงกลางก้นนะคะ หรือเรียกว่ากางเกงกินตูดนะคะ แบบนี้นะ อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ แต่ว่ามันใส่สบายนะ รุ่นนี้ไม่เจ็บก้นเลยค่ะ เหมือนรอบนี้เขาจะทำ เขาจะเลือกอะค่ะผ้าที่แบบมันนิ่มกว่ายืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ใส่สบายกว่านะคะ เนี่ยใส่แล้วจะทำให้เราแบบดูเหมือนมีก้นนะคะ นี่กระชับใครสูง170 up ก็คือใส่ได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะให้ดูนะคะ นี่ บาร์ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด4สีนะคะ เป็นแบบ two-tone ทั้ง4สีเลยที่แนนใส่อยู่เป็นสีชมพูอีก3สีก็จะเป็น สีดำเทา สีเขียวเทา แล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนะคะ L รอบนี้ได้มาแค่ สีละ1เซตเท่านั้นนะคะ แต่ S กับ M ตอนนี้น่าจะเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไง เดี๋ยวลองสอบถามแอดมินดูอีกทีนะคะ ราคานะคะ รุ่นนี้ราคาน่ารักด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ เซ็ตบาร์กับกางเกงราคาเซ็ตละ 990 บาท ลูกค้าเก่าเซ็ตละ 900 บาทนะคะ สินค้าที่ร้านเป็นสินค้าส่งฟรีนะคะ นี่พร้อมส่งเลย เย็บเป้ารูปวงรีด้วยนะคะ ควรมีเลยนะ สีนี้หายากมากนะคะ ชุดออกกำลังกายนะ เวลาลูกค้าทำความสะอาดนะคะ แนนแนะนำให้ซักมือ แค่หยำๆเอานะคะ ไม่ต้องไปรุนแรงอะไรกับมันมากนะคะ ถ้าแยกซักก็จะดีมาก จะเป็นการถนอมผ้าแล้วก็ตากในที่ร่มนะคะ ก็จะถนอมผ้าแล้วก็ใส่ได้นานมากๆเลย เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ Instagram กดลิงก์ add ไลน์มาได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย